ดีจ้า สวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ้านสวนวชิราภรณ์จ้าพี่น้อง ตึกออกเมื่อวานนี่พุ่น เห็นบ่ ปลาในทอง <laughs> มาอีกแล้วพี่น้อง มาเปล่งน้ำออกสา สิเอาปลาออกย้ายบ่อเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อู้ นั่นนั่น เห็นบ่ เห็นสีทองๆ อยู่เคิ่งบ่ ตัวบักใหญ่หนึ่ง นี่พี่น้อง บ่มีเครื่องสูบน้ำจ้า ปล่อยเปล่งน้ำเอาพี่น้องนี่ <laughs> สิมาหว่านแหเอาปลาไปปล่อย ถ้าเบิ่งว่าสิได้ปลาอีหยังแน่ เอาจัดเลยพ่อ อุ้ย หว่านแหบ่แตกมีบ่พี่น้อง
โอ้ย น้ำมันบ่เลิก
น้ำบ่เลิก พอเพียงอัน บ่เพียงเข่าเนาะ
บ่
พี่น้อง โอ้ นั่นติดแล้วนั่น เห็นบ่ ลากมาแล้วนั่น ดึกดักดึกดักแล้วหั่น ติดแล้วจ้า ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว โอ้ย ได้ปลาหยังอ่ะ ปลาดุกก็มีบ่ ปลาน้อยๆ ปลานิล ลูกปลานิลน้อยเต็มอยู่พี่ โอ้ ดีพุ่นน่ะ ดิ้นแล้ว นั่น โอ้ ลืมตักน้ำใส่กะละมังอัน
เด้อพี่น้อง
โอ้ย ปลานิลน้อยเด่นเนาะ พี่น้อง พาไปเบิ่ง พาไปเบิ่ง
บาทเดียว
บาทเดียวหนีหมด โอ้ โอ้ ปลาหยังล่ะ คือดิ้นแฮงแท้ ปลาใน เห็นหางแล้วหั่น ปลาใน ปลาใน มีปลาในทอง อุ้ย ใส่ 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 ขี้ตมอะ <laughs> เอเตอยู่
ขี้หมู
ขี้หมูจ้ะ เคยเอาขี้หมูเลยพี่น้องเบิ่ง นี่ โอ้ ออก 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 อันเอาแม่ เอาแม่ เอาแม่ ปลาในน่ะ อุ้ย ว้าว เข้าตา
เอา เอา
เต็มๆ เลยพี่น้อง ล้างกันนะ เอาไปใส่ไว้จั่งซั่น
ให้ปุ๋ย
เอาลูกปลาน่ะตั้งหลาย มาหน่อยๆ น่ะ เอามาใส่ โอ้
เอา ถืออันนี้ไว้ให้นะ
ขี้ตมเข้าตาเนาะ
ขี้ตมเข้าตาแล้วพี่น้อง
ปลาในพี่น้อง ปลาในทอง มาตักน้ำใส่ให้มันเด้อนี่เด้อ
โอ้ ระวังมันจะใส่
ลูกปลานิล กะละมังผู้ใดเอาขึ้นมาไว้ น้ำมันบกแน่ ปลาในทองพี่น้อง มีหลายตัวอยู่ดิ มันเห็นลูกตัวน้อยๆ ก็มี หั่น หั่น
โอ้ย เบิ่งด้วย
ปลานิลน้อยอะ โอ้ พี่น้องได้ล้างเอา ใส่คอบ่ขี้ตมได้ โอ้ ปลานิล หั่นปลาในตัวหนึ่งมันสิตายได้เหรอ มันออก
เดี๋ยว
มันสิง่าย
ใส่เต็มท้อง
ตัวแม่บ่ เดี๋ยวปลาไปปล่อยอะพี่น้อง น้ำบ่บกจักเทื่อ พุ่นน่ะลูกปลานิลออก
โอ้ หอยเชอรี่มันใหญ่เถอะ
หอยเชอรี่บ่ พ่อเอาหอยปังมาปล่อยนำอยู่ดิ
จะดิ้น จะดิ้น อุ้ย
พี่น้อง รอบสองจ้ะ อึ๊บ
หมดบ่ออีกแล้วเนี่ย
นี่หม่องนี้มาเกี่ยเหยี่ยวมัน บ่ถึง นับไปอีกพุ่น
โอ้ย น้ำมันบ่เลิกเว้ย
ก็บ่เลิกหั่นล่ะ จังว่าน้ำบ่เลิก เอาพี่น้อง รอบสองแล้ว มาลุ้นกัน ตึกตักตึกตักอยู่
ตึกตักตึกตักอยู่
ปลามันเข้าแก่ พุ่น พุ่น โอ้ย ปลานิลน้อยนะพุ่น
ไป ไปมุมเก่า น้ำขี้หมู
น้ำขี้หมูมันดำโดนคักเนาะ เอาผักคันจองมาปลูกก็จะ อู้ พุ่นน่ะ สวดซาด สวดซาด อุ้ย ปลานิลบ่
เออ
โอ้ย โอ้ย นั่น อันนั้นก็เห็นแต่หาง เห็นแต่หางสั่นนั่นน่ะ
ปลานิลไง
ของหยัง โอ้ ปลานิล <laughs> ใหญ่ส่ำใด ใหญ่ส่ำฝ่ามือ ปลานิลหลายหลายพี่น้อง ออกแม่แพร่ลูก โอ้ รอบนี้คือได้หลายแท้ ได้แต่ปลานิลอ้อยต้อยนะรอบนี้ โอ้ย เหี่ย อย่าเหยียบมันเด้อ ปลาใน แม่นบ่ พุ่น นั่นตัวหนึ่งดำๆ กระดืออยู่ พี่น้อง ผลงานรอบสอง ขี้ตมกะดำดำ
ล้างก่อน
ล้างซะก่อน ว่านหางปลานิลบ่แม่นตัวนี้ หางอันนี้ อิหยังเกาะ กอไผ่
เนี่ย ลำหญ้าตัวนี้
โอ้ย พี่น้องมึง อ่ะ ปลานิลอ้อยต้อย ถือให้อยู่บ่ พี่มาปลูกใช่พี่ เอามาสิถือให้มา อึ๊บ เอ้ พี่น้องมึง ปลา ไล่ปลาพี่น้อง แต่ปลานิลอ้อยต้อยอีหลี มันออกแม่แพร่ลูกปลานิลหมันว่าซั่น หมัน 2 เดือน ยก มื้อวานนี้ยกสะดุ้งก็ได้หลายเติบ
มันอยู่ในอันนั้น มันอยู่ใน
อยู่ในเหอะ
เงาไม้
อยู่ในอันฮากบักพร้าวจ้ะ สิเปล่งน้ำออก สิตำดินใส่ฮากบักพร้าวพี่น้อง มันทรุดลงหมดแล้ว ปลูกไว้หม้อน้ำโพด พี่น้อง สามเทื่อสี่เทื่อ เห็นแต่บางเอ็ดเทื่อ เดี๋ยวไปปล่อยจ้ะ ยังอีกหลายเติบอยู่ลูกปลานิล เดี๋ยวมันบก น้ำบกมาอัปเดตกันจ้าพี่น้อง น้ำไหลไม่ทันจ้าพี่น้อง สาออกเอาบาดที่นี่ โอ้ย น้ำดำปื้อๆ ยังหลายๆ อยู่ มันสิเบิด <laughs> สาฮอดชั่วโมงหนึ่งก็สิเบิดบ่ เริ่มบกแล้วจ้าพี่น้อง ใช้วิธีบ้านๆ จ้าพี่น้อง บ่มีเครื่องสูบน้ำ เฮาก็สาเอาจั่งซี้ล่ะ เอากะคุสาเอา เห็นหลังปลาแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว นั่นๆๆ ปลาใน ปลาใน ปลาในขึ้นมาแล้ว เห็นหลัง พุ้น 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 อู้ ลอยลาย ลอยลายอยู่พุ้น <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ใกล้แล้ว อีกหน่อยนึงจ้า กะว่า คิดว่าน่าจะบ่ค่ำปานใดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ โอ้ หอยก็เต็มอยู่ นี่พี่น้อง มีแต่ลูกมันนั่นล่ะ ลูกปลานิลหลาย พุ้น พุ้น จวดๆ ไปแล้วพี่น้อง ปลา ปลา โอ้ พุ้นพี่น้อง ปลาในน่ะ จะได้เก็บเด้อบาดที่นี่มัน พุ้น เห็นแต่หลังลอยลายลอยลายอยู่ ปลาก็ได้ ปลาใหญ่อันหว่านแหออกเบิดแล้วเนาะจ้ะ ทีแรกว่าสิเอาไว้ถ้าเก็บมื้ออื่นว่าซั่น เพิ่นว่าย้านมันแดดก็เลยสาเอาตอนนี้ล่ะว่าซั่นเด้ สาน้ำเนาะพี่น้อง กว่าจะหมดเนาะจ้ะนี่ จวดๆ อยู่ แต่ว่าปลานิลใหญ่เบิดแล้ว มีส่ำนั้น เดี๋ยวยกสะดุ้งได้ เหลือแต่ปลาน้อย มันเก็บลูกปลาออกไปปล่อยสาใหญ่เนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ พุ้น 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 แล่น มันพากันตื่น ปลาน้ำบกมันตื่นน้ำ พุ้น บ่ได้ใส่แมคโครจกเด้อพี่น้อง สานี่ โอ้ พุ้นน่ะ ลงมาแล้ว ใส่อันรถไถตำเอา <laughs> ตำคันคูปล่อยน้ำใส่เนาะจ้ะ พุ้น พุ้น พี่น้อง แล่นจวดจาดจวดจาดแล้ว น้ำบก มันไหลลงน้ำ เดี๋ยวอัปเดตสู่เบิ่งใหม่จ้า อู้ ปลานี่ พี่น้อง พุ้น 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 ขึ้นไปแล้วพุ้น เขาห้อยตีนละ อู้ พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นหลังมันบ่ ปลาใน ตัวใหญ่ยังตัวเดียว โอ้ย ปลานิลน้อย ใช่ละ นี่ สิเก็บซุมนี่ไปปล่อยพี่น้อง นี่ตัวมัน รอชมตอนต่อไป